ขณะที่ผู้บรรยายกำลังเตรียมตัวเพื่อทำการบันทึกคลิปตอนนี้ ก็มีข่าวใหญ่ในวงการฟุตบอลขึ้นมาพอดี นั่นคือข่าวการก่อตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีกขึ้นมาสำหรับผู้ที่ไม่ได้สนใจเรื่องข่าวสารการกีฬาทั้งหลายก็คงจะปล่อยผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับผู้ชื่นชมกีฬาประเภทฟุตบอลแล้วต้องบอกเลยว่านี่คือข่าวที่ใหญ่ที่สุดในรอบปี เป็นข่าวที่ใหญ่มากถึงขั้นทำให้แฟนสโมสรที่ร่วมกันก่อตั้งลีกต้องออกมาประท้วงกันเต็มไปหมด ผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการฟุตบอลจำนวนมากต่างออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยกับการก่อตั้งลีกใหม่นี้ ถึงขนาดผู้นำประเทศอังกฤษอย่างนายบอริสจอนสันต้องออกมาประณามอย่างรุนแรง องค์กรฟุตบอลอย่างยูฟ่าและฟีฟ่าต้องออกประกาศจะแบนทีมและนักฟุตบอลที่เข้าร่วมแข่งขันในลีกใหม่นี้ทันที และจะไม่ให้เข้าแข่งขันในเกมที่ยูฟ่าและฟีฟ่าจัดอย่างฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่ายูโรปาลีกรวมถึงฟุตบอลโลก เห็นไหมครับว่านี่เป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลย แต่เออมันเกี่ยวอะไรกับการเรียนของเราเนาะ สาเหตุเป็นเพราะผู้บรรยายเป็นแฟนฟุตบอลของบรรดาทีมที่ร่วมกันก่อตั้งลีกใหม่นี้เอง อีกทั้งการที่ผู้บรรยายนำข่าวนี้มาพูดก่อนการเข้าเนื้อหาที่จะเรียนในตอนนี้ เป็นเพราะการก่อตั้งลีกใหม่นี้ถูกรุมประณามว่าเป็นการก่อตั้งขึ้นมาด้วยเรื่องของผลประโยชน์ทั้งสิ้น ไม่ได้เป็นการก่อตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาวงการฟุตบอลหรือเพื่อแฟนบอลแต่อย่างใด เป็นเรื่องของความละโมบโลภมากอย่างเดียวเท่านั้น จากภาพที่นำมาประกอบการบรรยายก็จะเห็นว่า แต่ละข้อความที่แฟนๆเขียนถึงลีกใหม่นั้นล้วนแล้วแต่มีคำว่าละโมบทั้งสิ้น ซึ่งคำว่าละโมบนี้ก็คือคำว่ากริด และที่เกี่ยวข้องกับการบรรยายในตอนนี้ เป็นเพราะเนื้อหาตอนนี้มีชื่อว่า อัลกอริทึมแบบละโมบ หรือ Greedy Algorithm นั่นเอง ฮ่า กว่าจะเข้าเรื่องได้ก็พามิรักแฟนเพลงอ้อมไปวนรอบโลกอยู่ซะหลายรอบเลย โดยทั่วไปอัลกอริทึมจะช่วยเราสามารถค้นหาคำตอบที่ดีสุดของแต่ละปัญหาได้จากลำดับของการตัดสินใจ โดยที่การตัดสินใจของแต่ละครั้งจะขึ้นอยู่กับคำถามย่อยๆของปัญหาที่มีขนาดเล็กกว่า ซึ่งทำให้เราสามารถค้นหาคำตอบที่ดีที่สุดของแต่ละปัญหาย่อยทั้งหมดก่อนที่จะพิจารณาคำตอบที่ดีที่สุดของปัญหาใหญ่ อัลกอริทึมแบบละโมบเป็นอัลกอริทึมที่ใช้ค้นหาคำตอบที่ถูกต้องเหมาะสมกับปัญหาเช่นเดียวกับอัลกอริทึมทั่วไป แต่อัลกอริทึมแบบละโมบมีลำดับการตัดสินใจที่สั้นและกระชับกว่า โดยใช้เกณฑ์การตัดสินใจที่เกิดจากสภาพของปัญหาณเวลานั้นอย่างปัจจุบันทันด่วน เป็นการตัดสินใจเลือกดำเนินการแบบทันทีทันใด แต่เป็นเพราะคิดพิจารณาจากปัญหาที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันทำให้อาจคิดไม่รอบคอบผลลัพธ์ที่ได้จึงมีทั้งประสบความสำเร็จและล้มเหลว หรือยังมีปัญหาอย่างอื่นที่ต้องตัดสินใจอีก เรียกง่ายๆว่าอาจจะแก้ปัญหาหนึ่งได้และสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาได้ หรือพูดง่ายๆว่าแก้ปัญหาไปไม่จบไม่สิ้นนั่นเอง อัลกอริทึมแบบละโมบจะมีการทำงานที่รวดเร็ว แต่อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีสุดอย่างที่ต้องการ แต่ก็มีหลายปัญหาที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าการทำงานแบบละโมบนั้นก็ได้คำตอบที่ดีสุดได้ในเวลาที่รวดเร็ว ตัวอย่างอัลกอริทึมแบบละโมบลูกค้าซื้อสินค้าราคา สี่สิบสอง บาท โดยชำระเงิน หนึ่งร้อย บาท จงทอนเงินให้กับลูกค้าเป็นเงินเหรียญที่มีจำนวนน้อยที่สุดพูดได้ง่ายครับ การทอนเหรียญครั้งนี้จะต้องมีจำนวนเหรียญน้อยที่สุด เงินที่ต้องทอนให้กับลูกค้าคือ หนึ่งร้อย ลบ สี่สิบสอง บาท มีค่าเท่ากับ ห้าสิบแปด บาท หมายความว่าเราจะทอนเงินให้กับลูกค้า ห้าสิบแปด บาท การทอนเงินโดยทั่วไปต้องเลือกเหรียญที่ใหญ่เป็นอันดับแรก ตามด้วยเหรียญที่มีราคาอันดับรองลงมา เช่นเหรียญ สิบ บาท ห้า บาท สอง บาท หนึ่ง บาท ห้าสิบ สตางค์ และ ยี่สิบห้า สตางค์ ตามลำดับ การทอนเงินโดยการเลือกเหรียญที่มีราคาสูงเป็นอันดับแรก แล้วตามด้วยเหรียญที่มีราคาอันดับรองลงมานั้น เป็นการใช้อัลกอริทึมแบบละโมบ เงิน ห้าสิบแปด บาท ใช้เหรียญ สิบ บาทจำนวน ห้า เหรียญ ก็จะเหลือเงินอีก แปด บาท เงิน แปด บาท ใช้เหรียญ ห้า บาทจำนวน หนึ่ง เหรียญ จะเหลือเงินอีก สาม บาท เงิน สาม บาท ใช้เหรียญ สอง บาทจำนวน หนึ่ง เหรียญ ก็จะเหลือเงินอีก หนึ่ง บาท เงิน หนึ่ง บาท ใช้เหรียญ หนึ่ง บาทจำนวน หนึ่ง เหรียญ ก็จะไม่เหลือวงเงินอีกต่อไป ดังนั้นเงินที่จะทอนให้ลูกค้าประกอบด้วยเหรียญ สิบ บาทจำนวน ห้า เหรียญ เหรียญ ห้า บาท หนึ่ง เหรียญ เหรียญ สอง บาท หนึ่ง เหรียญ และเหรียญ หนึ่ง บาทอีก หนึ่ง เหรียญ รวมเป็นทั้งหมด แปด เหรียญ สมมุติว่ามีเงินเหรียญ สี่ บาทอยู่ในระบบการเงินของไทย จงทอนเงินจำนวน ห้าสิบแปด บาทให้กับลูกค้าด้วยเงินเหรียญที่น้อยที่สุด การทอนเงินให้กับลูกค้าจะเลือกเหรียญที่มีราคาสูงเป็นลำดับแรก ตามด้วยเหรียญที่มีราคารองลงมา ดังนั้นการทอนครั้งนี้จะประกอบไปด้วยเหรียญ สิบ บาท เหรียญ ห้า บาท เหรียญ สี่ บาท เหรียญ สอง บาท เหรียญ หนึ่ง บาท เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ และเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ เงิน ห้าสิบแปด บาทใช้เหรียญ สิบ บาทจำนวน ห้า เหรียญ จะเหลือเงิน แปด บาท เงิน แปด บาทใช้เหรียญ ห้า บาทจำนวน หนึ่ง เหรียญ จะเหลือเงิน สาม บาท เหรียญ สี่ บาทไม่ได้ใช้ เพราะว่าเงินทอนเหลือแค่ สาม บาท เพราะฉะนั้นเงิน สาม บาทก็ใช้เหรียญ สอง บาทจำนวน หนึ่ง เหรียญ และก็เหรียญ หนึ่ง บาทอีก หนึ่ง เหรียญ เราก็จะได้คำตอบว่าจำนวนเหรียญเท่าเดิมคือ แปด เหรียญ พูดได้ง่ายว่าเหรียญ สี่ บาทที่สร้างขึ้นมาใหม่นั้นไม่ได้ใช้ แต่เนื่องจากโจทย์กำหนดให้ทอนด้วยเงินเหรียญที่มีจำนวนน้อยที่สุด ดังนั้นการเลือกเหรียญที่มีราคาสูงเป็นอันดับแรก และตามด้วยเหรียญที่มีราคารองลงมานั้น ไม่สามารถทำให้ได้จำนวนเหรียญที่น้อยที่สุด เงิน ห้าสิบแปด บาท ใช้เหรียญ สิบ บาทจำนวน ห้า เหรียญ จะเหลือเงินอยู่ แปด บาท เงิน แปด บาทเนี่ยถ้าเราใช้เหรียญ สี่ บาทจำนวน สอง เหรียญ เงินก็จะหมด เพราะฉะนั้นจำนวนเหรียญที่ทอนให้กับลูกค้าก็คือเหรียญ สิบ บาท ห้า เหรียญ และเหรียญ สี่ บาทอีก สอง เหรียญ เท่ากับ เจ็ด เหรียญเท่านั้น จะเห็นได้ว่าการทอนเงินในรูปแบบปกติที่เราใช้อยู่นั้นไม่สามารถจะนำมาใช้ได้กับกรณีนี้ จากตัวอย่างที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าอัลกอริทึมแบบละโมบนั้นเหมาะสมกับปัญหาที่ต้องการวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุด ซึ่งต้องเป็นวงรอบของการตัดสินใจเลือก เพื่อสร้างคำตอบที่ถูกต้องด้วยวิธีการพิจารณาเลือกที่ดีที่สุดณปัจจุบัน วิธีนี้เราเรียกว่า Greedy Choice หรือ Locally Optimal Choice ต้องเป็นการค้นหาคำตอบเล็กๆ ที่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ใหญ่กว่า จนกว่าปัญหานั้นจะได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ หรือที่เรียกว่า Globally Optimal Solution โดยหวังว่าผลลัพธ์ของการแก้ไขปัญหานั้นจะสมบูรณ์แบบหรือดีที่สุด ตัวอย่างต่อไปนี้จะเป็นการใช้อัลกอริทึมแบบละโมบในการค้นหาเส้นทางการจราจร เนื่องจากภาพแผนที่การจราจรจากป้ายอัจฉริยะที่แสดงบนจอภาพนั้น มีเพียงเส้นทางการจราจรไม่กี่เส้นทาง หากว่าเราต้องเดินทางไปยังเป้าหมาย ก็คงต้องพิจารณาจากไฟเขียวไฟแดง และเส้นทางการจราจรที่ปรากฏบนจอภาพเท่านั้น ซึ่งด้วยข้อมูลที่จำกัดนี้ เส้นทางที่เราเห็นว่าเป็นสีเขียว แต่พอเราขับรถเข้าไปใกล้ๆ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีแดง และเป็นจุดที่รถยนต์ติดตลอดเส้นทางก็ได้ หากว่าเรามีข้อมูลให้พิจารณามากกว่านี้ เช่น แผนที่การจราจรที่เห็นเส้นทางต่างๆ ว่ามีรถติดมากน้อยเพียงใด เราก็อาจตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางที่คิดว่าจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วมากกว่าเส้นทางเดิมก็เป็นไปได้ จากเนื้อหาและตัวอย่างที่แสดงจะพบว่าอัลกอริทึมแบบละโมบไม่ได้มีความหมายเช่นเดียวกับคำว่าละโมบโลภมาก แต่หมายถึงการตัดสินใจเลือกวิธีการ หรือเลือกเส้นทางที่ต้องการใช้ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ต้องการการตัดสินใจอย่างเร่งด่วน ภายใต้ข้อจำกัดของเวลาและสถานการณ์ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนักพัฒนาระบบทั้งหลาย จะต้องมีการนำอัลกอริทึมที่ออกแบบสำหรับสถานการณ์หนึ่งมาปรับปรุงใหม่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป หรือมีเวลาคิดวิเคราะห์ ทบทวนการเขียนโปรแกรมใหม่ หรือนำมาทบทวนใหม่ อัลกอริทึมแบบละโมบก็มักจะถูกนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น จะเห็นได้ว่าอัลกอริทึมแบบละโมบนั้นก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร ออกจะดีเสียด้วยที่ช่วยแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าให้ผ่านไปได้ด้วยดี ซึ่งแตกต่างจากพฤติกรรมของมนุษย์ที่มีความคิดที่จะทุจริต ที่ต้องใช้เวลาในการคิดหาช่องทางในการทำเรื่องไม่ดี ใช้อำนาจในทางทุจริตต่อหน้าที่ เพื่อได้มาซึ่งเงินทองที่ไม่สุจริต อันนี้ละโมบของจริงนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่กำลังมีความคิดละโมบแบบหลังนี้ ขอให้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญไตร่ตรองให้ดี เพราะถ้าใช้อำนาจไปรับเงินใครมาแล้ว จะตกเป็นทาสของเงินตราไปตลอดชีวิต อำนาจใดๆก็คงช่วยไม่ได้ ฉะนั้นอย่าให้ความละโมบมาครอบงำศักดิ์ศรีความเป็นคนของเรานะครับ